กลับมาดูเรื่องของเอ่อการเมืองกันต่อก็แล้วกันนะครับ เรื่องของการเมืองเนี่ยนะครับในช่วงเวลาสี่เดือนจากนี้ไปนะครับอย่างที่เราคุยกันในช่องเราตลอดแล้วว่า สี่เดือนจากนี้เป็นการ มอง คนละมุมของคนที่มีความคิดต่างกัน พรรคประชาชนนับถอยหลังว่าเรื่องรัฐธรรมนูญจะคืบหน้าแค่ไหนอย่างไร ประชาชนจะดูว่า ส่วนประชาชนอย่างเราเราท่านท่านเนี่ยนะครับที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับรัฐธรรมนูญเลยเนี่ยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าไอ้รัฐธรรมนูญปีหกสิบมันกดทับฉันเหลือเกินหายใจไม่ออกต้องแก้ต้องเปลี่ยนต้องทิ้งมันไปอะไรแบบนี้นะ คือเราก็ใช้ชีวิตปกติแต่สิ่งที่เรารอดูคือว่า ในแต่ละวันที่ผ่านไปผ่านไปเนี่ย รัฐบาลครม.ในแต่ละกระทรวงทบวงกรมเนี่ยทำอะไร ให้ความทุกข์ ของประชาชนผ่อนคลายลงไปได้บ้างเท่าที่พอจะมีเวลานะคิดต่างกันนะฮะนักการเมืองพรรคประชาชนไม่ได้คิดถึงความทุกข์ของประชาชนคิดแต่ความต้องการของตัวเองประชาชนคิดถึงความทุกข์ของประชาชนและอยากให้รัฐบาลแก้ไขนะครับ มีเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับก็พูดกันเยอะนะ คือตัวบุคคลก็ถูกพูดถึงเยอะนั่นก็คือกระทรวงพาณิชย์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คือคุณศุภจีสุธรรมพันธุ์เนี่ยนะครับก็เอาแหละท่านก็ถูกพูดถึงในแง่ดีในแง่บวกว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถโดยเฉพาะยิ่งพอไปขึ้นอภิปรายแถลงนโยบายรัฐบาลก็พูดจาฉะฉานไล่เลียงลำดับต่างๆปัญหาต่างๆเนี่ยนะครับเป็นเรื่องเป็นราวเป็นระบบฟังแล้วเข้าใจง่าย ล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีการพูดถึงเรื่องของมาตรการหนึ่งซึ่งอันนี้ออกมาแล้วโดนมากเลย มาตรการการคุมราคายา นะ คุณศุภจีเนี่ยนะครับได้พูดถึงเรื่องการที่จะมีมาตรการการคุมราคายาของโรงพยาบาลเอกชน นะฮะ ซึ่งก็ได้รับการขานรับเพราะว่า เข้าใจครับว่าโรงพยาบาลเอกชนนั้นเป็นธุรกิจไม่ได้เป็นมูลนิธิ นะสร้างโรงพยาบาลมาแล้วเอาบุญไม่ใช่ สร้างโรงพยาบาลมาหากำไรแต่ก็แม้หลายคนก็บอกโอ้ก็เข้าใจว่าธุรกิจมันต้องมีกำไรแต่มันก็เอาพอสมควรไหมอ่ะ บางโรงพยาบาลนี่ นะยาพาราเซตามอลยาแก้ปวดเนี่ยถ้าเราซื้อตามตลาดทั่วๆไปร้านขายยาทั่วๆไปมันเม็ดหนึ่งก็ ห้าสิบสตางค์บ้าง นะแต่โรงพยาบาลบางแห่งเนี่ยเขาเคยมีการเอาตัวเลขมาโชว์เนี่ย หกบาทก็มี นะเออหลายคนเคยนอนโรงพยาบาลเอกชนก็ก็รู้ๆกันอยู่อันนี้มันก็เป็นความทุกข์ของประชาชนส่วนหนึ่งนะเออก็ รัฐบาลโดยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็มีความคิดที่ว่าจะควบคุมราคาตรงนี้นะครับถึงขนาดที่ว่า ประชาชนเนี่ยผู้ใช้บริการจะต้องรู้ราคายาก่อน นะอันนี้เป็นเป็นไอเดียเป็นแนวความคิดของรัฐมนตรี รู้ราคายาก่อนถ้าเราเห็นว่ามันแพงเกินไป เรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธรับยาจากโรงพยาบาลแต่เราสามารถที่จะเอาใบสั่งยานี้ไปซื้อยาจากข้างนอกได้อะไรทำนองนี้นะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ต้องรอดูแต่ว่าแค่มีความคิดนี้ออกมาเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจแล้วนะครับซึ่งก็ได้รับการขานรับเป็นอย่างดีแล้วก็ได้รับการชื่นชมนะครับ คุณสมชายศรีสุทธิยากรนะครับนี่ออกมาเชียร์รัฐมนตรีพาณิชย์หลายรอบแล้วนะครับ คุณสมชายศรีสุทธิยากรเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้นะบอกว่าเป็นเรื่องง่ายๆแต่ยิ่งใหญ่สำหรับประชาชน ความเดือดร้อนของประชาชนอาจเป็นความปกติเคยชินของผู้บริหารบ้านเมืองที่ทำงานไปวันๆจนรู้สึกว่าไม่ใช่ปัญหา แต่สำหรับผู้บริหารที่ทำงานแบบ problem based นะหรือว่ามีเอาปัญหาของประชาชนเนี่ย มาเป็นฐานในการทำงานอะไรแบบนี้นะครับ สนใจใส่ใจปัญหาของประชาชนและหาทางออก นะ หาทางออกโดยมุ่งแก้ปัญหาที่นอกกรอบวิธีการปฏิบัติเดิม เรื่องที่ยากกลับดูง่ายและกลายเป็นเรื่องยิ่งใหญ่สำหรับประชาชน อาจารย์สมใจบอกว่าคนที่เคยใช้บริการในโรงพยาบาลของรัฐจะรู้ว่าการแพทย์การพบแพทย์หนึ่งครั้งต้องเข้าคิวนานแค่ไหน แพทย์สั่งยาและไปจ่ายเงินรับยาก็รอคิวนานเป็นชั่วโมงรวมแล้วเสียเวลาทำงานอื่นไปนับวัน สิ่งนี้กระทบต่อทั้งสภาพจิตใจ ร่างกายที่ต้องเหน็ดเหนื่อยนั่งรอหมายเลขเรียกทีละหลายๆชั่วโมงกระทบต่อผลผลิตหรือ productivity ที่ควรจะใช้เวลาที่เสียไปในการทำงานสร้างรายได้ เช่นเดียวกับคนไข้ที่ไปใช้บริการในโรงพยาบาลเอกชน เวลาจ่ายค่ายาบริการและค่ายา ต้องทำตาปริบๆที่ยาราคาสามัญอาจถูกบวกกำไรให้แก่โรงพยาบาล สามถึงสี่ เท่าตัว เพียงแค่หากรู้ชื่อยาและไปซื้อภายนอกจะลดค่าใช้จ่ายได้มากมาย การสร้างโอกาสโดยให้คนไข้รู้ชื่อและราคายาและให้โอกาสสามารถไปซื้อยาจากภายนอกตามราคามาตรฐาน จึงเป็นเรื่องซึ่งทั้งลดภาระงานโรงพยาบาลรัฐและช่วยให้ประชาชนได้รับความสะดวกลดรายจ่ายของประชาชนเป็น win-win situation และเป็น quick win ที่ยิ่งใหญ่ของรัฐบาลใน สี่ เดือน รอดูความสำเร็จในเรื่องดังกล่าว และยังมีอีกหลายเรื่องที่ยังโชว์ฝีมือได้นะครับนี่เป็นหนึ่งเรื่อง นะเหมือนที่เราบอกแล้วครับว่า สี่ เดือนเนี้ยนะ แม้ว่าจะสั้นก็สั้นแต่มันก็มากพอที่จะทำอะไรที่แก้ปัญหาในบางเรื่องบางราวได้นะครับแล้วก็วางรากฐานในบางเรื่องบางราวได้ คือถ้ารัฐมนตรีทุกคนนะคิดอย่างพรรคประชาชนนี่นะประชาชนก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับการทำงานของรัฐบาลนะ ใช่ไหมครับก็จะนั่งจินตนาการว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่มันจะเป็นยังไงเนาะมาตรานู้นมันจะเป็นยังไงเนาะมาตรานี้มันจะเป็นยังไงใครจะมาเป็นสสร แต่ในขณะที่ท้องเราหิวในขณะที่ร่างกายเราเจ็บป่วยในขณะที่เราไม่มีเงินมากพอที่จะจ่ายค่ายาในโรงพยาบาลเอกชน นะนี่นี่คือสิ่งที่ เราคิดว่าเราอยากจะเห็นนะครับแม้ว่าวันนี้รูปธรรมยังไม่ออกแต่ว่าเมื่อเมื่อเรามีความคิดแล้วรัฐมนตรีมีความคิด ก็ต้องช่วยกัน ทำให้มันเกิดผลเป็นรูปธรรมที่แท้จริงนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตาม นะครับ น่าติดตามนะครับ